ป๊าดพ่อพี่น้อง <laughs> ป๊าดพ่อพี่น้อง สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนสอบหาเห็ด ตากับยาย เข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ เห็ดแตดำขาเหลืองนี่ ขาใหญ่ขายาว ดอกใหญ่ดียายเก็บกันนะ ดอกน้อยยายบ่อยากเก็บมันล้างยากเนาะพ่อพี่น้อง ขาใหญ่ขายาวดีอยู่ นี่ หลายอยู่แต่ว่ายายก็สิเลือกเอาแต่ ดอกที่ยายอยากเก็บ ขาเหลืองขาส้มเต็มป่าอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ยายก็จะเก็บแต่พอได้กิน มันล้างยาก ยายต้องผ่าบางอันมัน มีรูลงไปตรงกลางเนาะมันก็ขี้ฝุ่นขี้หญ้าแมงไม้อยู่ในหั้น ตรงนี้พ่อพี่น้องนะ เป็นหยังเลย เห็ดแตดำขาเหลืองอุยุอาญะอยู่ เป็น กอเป็นกออยู่ เอิ้งพ่อพี่น้อง เห็ดแตดำขาเหลืองมีดอกใหญ่ๆ นี่ แน่ เริ่มเฒ่าเริ่มบานใหญ่ก็กินได้อยู่ บ่เป็นหยังส่ำนี้ ดอกใหญ่ๆจั่งซี้ก็ หักขายังดังเปาะๆอยู่เด้อ นี่ดอกกำลังอ่อนๆอยู่ ตรงนี้ ฝรั่งใช้กรรไกรตัด นี่ ยืนงงในดงเห็ด เออพี่น้องเดี๋ยวจะแพนกล้องให้เบิ่งเห็นบ่ เนี่ย เห็นบ่ขาเหลืองๆแม่นเบิดพุ่นน่ะ ไปดูเก็บเก็บลงไปโลด ได้ก็จะเก็บไปพอได้กิน เดี๋ยวก็แต่ดอกใหญ่ๆ เก็บง่าย <laughs> นี่ จุ่มนี้ ฝรั่งเรากรรไกรมาตัดปวดๆนะเก็บเก็บเก็บ ป๊าดว่าพี่น้อง <laughs> Winter Chanterelle ไหมเห็ดแตรดำขาเหลือง คือหลายคักแท้ หลายคักหลายแน่แท้ ว่าสิบ่เก็บก็อดบ่ได้ก็จั่งซี้ล่ะ ดอกใหญ่ๆจั่งซี้เบิ่งแหน่ อืม พู้น เอาไปพุ่มใต้พุ่มไม้นะ อ๋อ เห็ดหนังไก่น้อย หนังไก่ส้ม ส่ำเห็ดปวกไก่น้อยบ้านเรา เห็ดหนังไก่หน่อยเห็ดหนังไก่ส้มมึงแน่พูด ยาวครับพูด พูด ใส่อ้อมไปเลยเป็นหมูอ้อมเลย เก็บ กองไว้ก่อนเอาใส่ข้างล่าง เอาไปผัดไปแกงกับแซ่บคือกันเด้อค่ะพ่อพี่น้องนี่ สีดำดอกหน่อยแค่นั้นล่ะ แต่ว่าตรงนี้ดอกบ่น้อยแห้ง มันดอกน้อยแห้งยายก็บ่เก็บหรอก เป็นหมูยาวเข้าไปทุกคน ใส่คุมไว้ขั้นขี้โกะกิ้งโกง <laughs> ขั้นโกะขั้นโกง เดี๋ยวขั้นเก็บเอา เอาไปแล้วคุณอีกพ่อพี่น้อง สาธุพี่น้อง แบกเก็บ แผนกทำความสะอาดตาฝรั่ง มาทางนี้ ตัวทากกินไป แต่ก็ยังเหลืออยู่พอได้เก็บอยู่ นี่ก็เห็ดที่ไอ้กับตาฝรั่งเก็บมาได้มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้องใครเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนด้วยจ้า ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้า ให้ยายด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ